อุ๊ปส์สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พึ่งก็ นำสุนัขตัวใหม่มาให้ทุกคนทำความรู้จักนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พึ่งก็ พาสุนัขตัวใหม่มาให้ทำความรู้จักนะคะ มาแนะนำตัวนะคะ ชื่อเจ้าอัลมอนด์นะคะ ตอนนี้ก็อายุ สองเดือนครึ่งแล้วนะคะ จะพาไปฉีดวัคซีนโดสที่สองเร็วๆนี้ อัลมอนด์ ฮัลโหล นะ นะคะ ก็เป็นสุนัขพันธุ์บางแก้วนะคะ สีขาวน้ำตาล ให้ให้เขาเดินบ้างนะคะ อัลมอนด์ เจ้าอัลมอนด์นะคะ ก็เป็นเพศผู้ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้ก็ หนักประมาณ เก้า กิโลนะคะ ครอบครัวของพึ่งก็ไปซื้อมาที่ฟาร์มแห่งหนึ่งที่ตำบลบ้านเบิก จังหวัดลพบุรีนะคะ จากที่ดูประวัตินะคะ คุณพ่อของเจ้าอัลมอนด์นะคะ ชื่อวินเนอร์ สีขาวเทาส่วนคุณแม่ชื่อมันนี่นะคะ
กลิ่นฉุนไหมคะ
สีขาวน้ำตาล วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีนะคะ ไม่ร้อนมากนะคะ อากาศเย็นๆ ว่าไงคะลูก อืม อัลมอนด์ ว่าไงคะ ตัวกลมมากเลยค่ะ เหมือนหมีเลยนะคะ เขามีความเหมือนหมีนะคะ ก็กลัวเขาจะดุนะคะ ก็พยายามเลี้ยงเขาแบบปล่อยๆนะคะ น่ารักจังเลย น้องของคูเปอร์ ดอกบุ้งสวยมากเลยนะคะ มีความน่ารัก
นั่งรถเล่น ให้มันเที่ยว จะไม่ดุ